วันนี้จะพาไปดูฉากแอคชั่นของหนังเรื่องถล่มวังข่า ที่ออกฉายเมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับเป็น ผลงานการสร้างของ พูนทรัพย์โปรดักชั่น หรือว่าพูนทรัพย์ฟิล์มนะครับผู้ที่กำกับการแสดงเรื่องนี้ก็คือครูรังสีทัศนพยัคฆ์ หนังเข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่โรงหนัง โคลิเซียมนะครับ ครูรังสีทัศนพยัคฆ์นะครับที่เป็นผู้กำกับเรื่องนี้ก็เป็นผู้กำกับมาตั้งแต่ ยุคหนัง สิบหก มม.นะครับตั้งแต่นู้นนะครับปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า นู่นแหละครับที่ เริ่มทำหนังนะครับก่อนที่จะ บางเรื่องนี้มาสร้างเองนะครับ ที่สร้างเองแล้วก็มี เรียกว่ามีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักก็คือเรื่องมนต์รักลูกทุ่งนะครับที่ ออกฉายในปี สองพันสิบสาม นะครับ ถล่มวังข่านี้ก็สร้างให้คุณวิสิทธิ์มิ่งวัฒนบุญนะครับพูนทรัพย์ฟิล์ม เรียกว่าเป็นยุคที่เกือบเป็นยุคท้ายๆของครูรังสีแล้วนะครับที่ ยังเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในวงการนะครับแล้วก็ มาภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า มารับจ้างกำกับทำหนังให้กับ ค่ายอื่นนะครับ ก็หยิบเรื่องนี้แหละครับเรื่องถล่มวังข่า วังข่านี่เป็นชื่อหมู่บ้านนะครับที่ในท้องเรื่องเขาให้อยู่ที่ แม่สอดจังหวัดตากนะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เรื่องภัย สมัยนั้นจะนิยมเรื่องภัยเกี่ยวกับผู้ก่อการร้ายนะครับ โปสเตอร์หนังนี่เห็นแล้วน่าดูนะครับแล้วก็ โอ้โห คนสมัยนั้น เห็นโปสเตอร์แบบนี้ แบบที่เอามาขึ้นปกนะครับ ก็จะชอบนะครับ แต่ว่า จะดูทั้งเรื่องนี่ช่องอื่นเขาลงนะครับของเรานี่ ดูกันไปคุยกันไปนะครับบางท่านก็บอกว่า เวลา ฉายแบบนี้นะครับ บางทีอยากให้แนะนำตัวละคร บางจังหวะมันก็แนะนำได้นะครับบางจังหวะนี้พูดพอพูดไปแล้ว มันติดลมไปแล้วนะครับก็ ถ้าตัวละครโผล่มาอีกครั้งหนึ่งก็แนะนำได้นะครับแต่ถ้าผ่านไปแล้วก็ผ่านเลยนะครับ เวลาผมพูดบรรยายแบบนี้นะครับพูดแบบนี้ก็คือเปิดหนังแล้วพูดไปเลยนะครับไม่มีสคริปต์ครับ ไม่ได้อ่านสคริปต์เพราะว่า มันเป็นหนังที่ อยู่ในช่วงที่ผมเป็นนักเรียนนะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบสองนี่ เรียนมัธยมปลายนะครับ เรื่องนี้นะครับเห็นบริการหนังเขาก็ฉาย นะครับ คนที่ไปดูนี่ก็ชอบมีคนชอบเยอะนะครับเรื่องนี้เพราะว่า เวลาฉายจอกลางแปลงแล้วเสียงปืนนี่ปืน เอ็ม สิบหก ปืนกลนี่มันจะดังนะครับสนุกนะครับสนุก ช่วงที่ ไม่บู๊นี่ก็จะเป็น พูดคุยบางทีก็มีตลกแทรกเข้ามานะครับ ก็เป็นวิธีการทำหนังนี่ครับดูครับลอยอย่างนี้โอ้โห นะครับ คนดูก็ชอบนะครับ แต่ว่าคนที่ ดูหนังเรียกว่าคนที่อยู่ในวงการหนังทำหนังเป็นนี่เห็นวิธีทำหนังในสมัยก่อนแล้วบางทีก็ เหนื่อยนะครับบอกว่า มันเหมือนกับเป็นการตัดแปะภาพซึ่งจริงๆก็ใช่นะครับ สมัยก่อนใช้กล้องเดียวนะครับกล้องเดียวแล้วก็ถ่ายไปนะครับ ดาราบางท่านถึงบอกว่าบางทีแสดงหนังด้วยกันนี่ บางทีแทบจะไม่ได้เห็นหน้ากันสักเท่าไหร่เลยนะครับเห็นเฉพาะตอนที่ อาจจะเป็นต้องยืนนะครับให้เห็นแต่ว่าเวลาพูดนี่ พูดกับ มือผู้กำกับนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่าพูดยังไง ก็คือเหมือนเรายืนคุยกันนะครับแต่เรากล้องมาเจาะตรงหน้าเรานะครับ แต่ว่าเวลาถ้าเรามองกล้องมันก็เหมือนเราคุยกับกล้องนะครับผู้กำกับเขาก็จะยืนอยู่ข้างๆกล้อง แล้วก็ยกมือฝ่ามือขึ้นมาในระดับความสูงของ ดาราคนนั้นนะครับให้เห็นว่ามองให้ตรงลูกตา ของดาราคนนั้น ก็กลายเป็นว่าดาราที่แสดงหนังในยุคก่อนนั้นต้องมีสมาธิ ต้องจินตนาการสูงนะครับเพราะว่าไม่มีหน้า ดาราอีกฝ่ายหนึ่งมารับ เรียกว่ามาตอบสนองอารมณ์ไม่มีต้อง คิดเอาเองแล้วก็จะมีคนบอกบทให้พูดนะครับ ก็จะต้องทำอารมณ์แล้วก็ พูดตามบท ก็เลยบอกว่าเล่นหนังแบบก่อนบางคนบอกว่าง่ายบางคนก็บอกว่ายาก นี่ดูครับฉากยิงกันนี่ เรื่องนี้ทรงผมคุณสมบัติเมธานีนี่โดดนะครับเป็นผลสืบเนื่องมาจาก หนังเรื่อง มหาหินอันนี้คุณไพโรจน์ ใจสิงห์นะครับ มหาหินนั้นคุณสมบัติไปโกนหัวเล่นให้คุณคมอัคเดชนะครับ พอโกนหัวเสร็จแล้วทีนี้มันก็ต้องมีระยะเวลาที่ รอเส้นผมขึ้นมาให้เป็นทรงเดิม แต่ว่าถ่ายหนังนี่มันรอไม่ได้นะครับ มีคิวก็ต้องถ่าย เรื่องนี้ง่ายหน่อยนะครับก็คือใส่วิกแล้วก็ใส่หมวกที่เป็นหมวกของทหารด้วยก็เลย ดูเหมือนจะปิดๆได้หน่อยนะครับ บางฉากก็จะเป็นทรงที่ถ่ายไว้ก่อน โกนหัวก็จะดูธรรมชาติขึ้นหน่อยนะครับแต่ถ้า ใส่วิกนี่จะเห็นชัดเลยนะครับว่าทรงผมพระเอกสมบัตินี่โดดมันคุณนายนานะครับถูก ผู้ก่อการร้ายจับตัวไป นี่ครับขึ้นรถจิ๊บไปแล้วครับ สมัยที่เป็น เด็กๆนะครับดูหนังแบบนี้แล้วชอบนะครับ มันดูแล้วมันสนุกยังไงไม่รู้ <laughs> ให้มาดูอีกทีตอนโตนี่บางทีดูแล้วก็นึกถึงตัวเองตอนเด็กเลยนะครับว่าเออตอนเด็กเราชอบแบบนี้ หลังๆนี่มาดูชอบดูหนังชีวิตนะครับดูหนังที่มีบทพูดมีการแสดง ทางสีหน้านะครับ หนังบูบูอย่างนี้บางทีก็ดูแล้วก็เริ่มเบื่อนะครับ เบื่อยังไงก็ต้องดูครับเพราะมันคือประวัติศาสตร์เรื่องของหนังนะครับ นี่คุณดามดัสกรคุณอรัญญานามวงศ์นะครับ บางคนบอกว่าทำไมไม่ใช้วิธี เล่าไปเลยนะครับ เหมือนกับ ก็เรียกว่าอะไร อ่านให้คนฟังว่าพวกนี้คุยอะไรกัน แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ผมว่าไม่สนุกนะครับ <laughs> ท่านชอบผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนี่คุณบุ้ยบุญนันนะครับมายิง บางทีให้บรรยายว่าแล้วแล้วคุณบุ้ยบุญนันก็ยิงผู้ก่อการร้ายยิงพวกตัวเองคุณสมบัติเมธานีก็เลยยิงคุณบู๊อย่างนี้ <laughs> บางทีมันมันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะท่านก็เห็นภาพอยู่แล้วว่า เป็นอะไรนะครับเพราะบางท่านนี่ ปิดเสียงในการดูนี่ปิดเสียงนะครับดูแต่ภาพ บางท่านนี่เปิดเสียงด้วยก็เลยเหมือนกับว่า ไหนๆท่านก็อุตส่าห์เปิดดูนะครับตาก็เห็นอยู่แล้วหนังไม่มีเสียงก็ จินตนาการผมก็คุยกับท่านนะครับสนุกสนุกกันไปนะครับ อย่าไปคิดมากนะครับไม่ต้องจริงจังมาก ท่านสังเกตฉากนี้นะครับฉากที่ยิงปืนเขาเรียกว่าอะไร ปืน เหมือน อาร์ พี จี แล้วเปล่าผมก็ไม่ค่อยแม่นเรื่องปืน คุณดามจะยิงขึ้นไปแล้วก็ตกที่หมู่บ้านนะครับเห็นไหมครับไปดูนะครับ บุ้ม แล้วก็ไปลงที่หลังคาบ้าน เวลาถ่ายทำจริงๆสมัยนั้นยิงเฉยๆนะครับไม่ไม่มีกระสุนออกไปตกจริง ไอ้ที่ระเบิดที่บ้านนั่นคือเอฟเฟกต์ที่เตรียมเอาไว้ทางนั้นนะครับกดแล้วก็ระเบิด ดีไม่ดีอาจจะถ่ายกันคนละที่ด้วยก็ได้นะครับก็คือสร้างหมู่บ้านตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็วางระเบิดไว้เป็นระเบิดเอฟเฟกต์ แล้วก็กล้องจับนับหนึ่งสองสามกดระเบิดกดระเบิดกดระเบิดแล้วก็มาถ่ายสลับ ตัดกับคุณดามทำท่ายิงนะครับเหมือนกับตานี่ต้องมองไปตามที่ผู้กำกับบอกนะครับว่าตรงกลางมองไปกี่องศากี่องศาเห็นไหมครับยิง แล้วก็ใช้วิธีตัดต่อภาพออกมาก็จะเป็นหนังแบบนี้แหละครับ อันนี้ทรงทรงผมคุณสมบัติยังโดดอยู่นะครับยังโดด นี่ครับ ระเบิดบ้านของพวกที่คิดร้ายนะครับ แล้วมันจะต้องเหลือกระท่อม อีกอันหนึ่งที่เป็นแหล่งเก็บอาวุธนะครับเก็บวัตถุระเบิด บุกครับ เวลาคุยกับดาราเขาบอกแบบนี้คือยิงกล้องนะครับ ยิงไปที่กล้องนะครับ นี่ครับวิ่งมาแล้ว บ้านหลังนี้แหละครับที่จะ มีระเบิดอยู่นะครับแล้วก็ กำจัดผู้ร้ายนะครับ เอ๊ะคุณสมบัติถูกยิงครับ คุณอรัญญา สังเกตดูนะครับว่าถ้าเป็นหนังของครูดังศรีนี่ดาราที่อยู่ในทีม เรียกว่าดาราที่รู้ใจนะครับ ก็จะมากันครบนะครับในช่วงนั้น สมัยแต่ก่อนชอบรถอย่างนี้มากนะครับรถจิ๊บที่มีปืนกลนะครับ ยิงนะครับเข้ามา ค่อนข้างจะสนุกนะครับเรื่องนี้ถล่มวังข่าแต่ว่าสมัยที่ ต่างจังหวัดนั้นมี ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เราเป็นเด็กมีผู้ใหญ่ที่ทะลึ่งทะลึ่งหน่อยนะครับเขาก็จะ ล้อเลียนชื่อหนังเรื่องนี้แหละครับ หนังบอกถล่มวังข่าเขาก็เอาไม้เอกออก แต่เติมคำหน้าเป็นถล่มวังขา เป็นเรื่องที่ คนกินเหล้าผู้ใหญ่เขา แซวกันนะครับ บางคน คนที่แม่สอดนี่คนที่ตากนี่ บางคน ก็บอกว่าเพิ่งรู้ว่ามีหนังที่เกี่ยวกับวังข่านะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ถ่ายวังข่าทั้งเรื่องนะครับเขาไปถ่ายวังข่าไปถ่ายแม่สอดแค่ฉากที่ให้เห็นในตัวเมืองนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าหนังไทยสมัยก่อนนั้นถ่ายกันแถวสระบุรีนะครับ คิวดาราที่สระบุรี location หนังเรื่องอื่นก็อยู่สระบุรีหมด ถ้าโดดไปไกลขนาดนั้นนี่ดาราไปไม่ทันกลับไม่ทันคิวก็จะเสีย ฉะนั้นก็เลยต้องถ่ายกันแถวแถวสระบุรีกาญจนบุรี เรียกว่าเป็นหลักแถวนั้นแหละครับแต่ว่าต้องถ่ายหลบให้ดีนะครับไม่งั้น เดี๋ยวคนจับได้นะครับว่าผิดที่ผิดทางนี่คุณ คันชิตขวัญประชานะครับ ก็คงจะหมดเท่านี้แหละครับฉากแอคชั่น ของหนังเรื่องถล่มวังข่านะครับที่ ออกฉายเมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ